10,300 บาท
เจ้า 10,300 อุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะเจ้าก็คือกาอาหารกาเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยการักษาพยาบาล จ่ายในกาเทอมน้องๆเนาะ แล้วก็กาเดินทางไปโรงเรียนของกาน้ำกาไฟนะเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะรวมให้พอนะเจ้าเนาะ
เดือนละ2,000
30
ยายเป็นคนไปซื้อ
22,916 บาท และก็ รายจ่ายการอุปโภคบริโภคที่บ่จำเป็นเนี่ยก็คือปอลุงซื้อนี่ก็ซื้อหวยซื้อแชร์
ก็ซื้อ
ซื้อเหล้าบุหรี่ดองยาอย่างน้ำอัดลม
เราบุหรี่นี่มามี น้ำอัดลมก็บ่กินบ่เคยกินนะน้ำอัดลมนะมีแต่เด็กๆอะก็เขาจะกิน
นมกินเล่น เฉลี่ยแล้วตกปีเท่าใด พันปีหนึ่ง 1,200 1,800อันน่ะเจ้า1,800 บาทเนาะปีนี้น่ะ1,800 บาท หนี้สินโลเจ้ามีก่อ
นี่สิ
มันมี
บ่มีเนาะ
ธ. ส.มีหนี้สินทุกอย่าง
บ่มีหนี้มีสินดีเนาะ
มี
เดี๋ยวเจ้าจะรวมรายจ่ายนะเจ้า รายการจ่ายทั้งหมดของครัวเรือนนะเจ้า ว่าปอลุงเสี่ยงต่อใดเนาะ300บวก 22,000เสี่ยงอยู่30,000ไป
เด้อ
35,000กับ16 บาท16 บาท
ขนม กินนม
ครัวเรือนเปิ้นอบอุ่นบ่มีหนี้มีสิน สบายใจ
เท่าแล้วไปเอาอย่างเอานี่มาอย่าง
เจ้านี่นอกระบบกับบ่มีแหละ
มามี
บ่มีเจ้าก็ผ่านไว้เนาะเจ้าเนาะ ครัวเรือนมีการเก็บออมก็เจ้า
มีกะ
มีการเก็บออม
มีออมสินนะเพื่อเต็มมันล่ะ
ออมสินกระบอกไม้ไผ่นั่นเนาะ
ออมสินกระบอกไม้ไผ่นะ
มาถึงหมวดที่ 5 หมวดสุดท้ายกันเจ้า เกี่ยวกับการปลูกฝังค่านิยมไทย 6 ตัวชี้วัด
ในครัวเรือนมีคนกินเหล้าอย่างก็
มี
บ่มี
เหล้าเคยกิน
ครัวเรือนนี่สูบบุหรี่ก็เจ้า
มาสูบ
บ่สูบ ไม่สูบ คนอายุ6 ปีขึ้นไปทุกคนปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา
มีพ่องมีพ่อง
อย่างน้อย เข้าพรรษาอย่างนี้เนาะ
มี
มีกา
เข้าพรรษา
มีทั้งหมดอะ
วันศีล
มีทั้งหมดอะ
ปฏิบัติ ทุกคนเลยก็เจ้า
ทุกคนอะ
ปฏิบัติทุกคน
ทุกคน
คน ผู้สูงอายุเนี่ยได้รับการดูแลจากในครัวเรือน หรือชุมชนในภาครัฐก็ มีการดูแลแบบตีตั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลอย่างเนี่ย
มีกา
แบบชุมคือเปิ้นห้องแบบภาครัฐเนาะ
ภาครัฐมี
นี่นะ มีเนาะ ผู้สูงอายุทุกคนนี่มีการดูแลเอาใจใส่ชีวิต ในการเจ็บป่วยอย่างการดูแลเอาใจใส่จิตใจนี่ จิตใจแล้วก็ได้รับสวัสดิการชุมชนเบี้ยยังชีพจากภาครัฐ
ใส่ไปเลย
ได้ถึงสองนะเจ้าเนาะ
ได้ทั้งสอง
สองได้รับทุกคน แล้วก็คนพิการมีก็เจ้าในครัวเรือน
มี
ไม่มี บะมีเจ้าจะข้ามไปเลยข้อ30เลยนะเจ้า ในครัวเรือนมีส่วนร่วมทำทาอันทำกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือของท้องถิ่นก็ มีการส่วนร่วมทั้ง
มี
กิจกรรม
มี
ประโยชน์อย่างสปะที่เขาทำกันนั่นน่ะ
นะมี
มีหนึ่งเนาะเข้ารวมเนาะ
เขารวม
เจ้า
หลังจากสอบถามอู้กันจนได้ข้อมูลครอบคลุมแล้ว ก็บ่ลืมที่จะให้หัวหน้าครัวเฮือน และคนให้ข้อมูลลงจื้อตัวเจ้า ว่าผ่านกี่ข้อบ่ผ่านกี่ข้อ อาสาสมัครควรให้คำแนะนำในข้อที่บ่ผ่านเกณฑ์
เจ้า
คนให้ข้อมูลจะได้ปรับปรุงแก้ไขในปีหน้าเมื่อมีการจัดเก็บข้อมูลแหมกรรม
ก็ตอนนี้เจ้าก็ สำรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าจะสรุปเนาะสรุปให้ปอลุงมีเด็กอ่านหูเนาะ
จะได้ผ่านเกณฑ์ในข้อนั้นๆ
เด็กแรกเกิดมีน้ำหนักบ่น้อยกว่า 2,500 กรัม ไม่มีข้อมูลเด็กแรกเกิด12 ปีได้รับการฉีดวัคซีนครบ เด็กแรกเกิดกินนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อย6 เดือนติดต่อกันนี่บ่มีข้อมูลเจ้า ทุกคนในครัวเรือนกินอาหารถูกสุขลักษณะปลอดภัยได้มาตรฐาน ถูก ใจยาอย่างเหมาะสม35 ปีได้รับการตรวจสุขภาพคัดกรองถูก ครัวเรือนมีการจัดบ้านเรือนสะอาดเรียบร้อยถูกลักษณะ ถูกครัวเรือนบ่ถูกรบกวนจากมลภาวะเป็นพิษถูก คนในครัวเรือนมีส่วนร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านท้องถิ่นเข้าร่วม เดี๋ยวเจ้าจะรวมแล้วนะเจ้าเนาะครอบครัวของปะลุงนี่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดนะเจ้ามีอยู่22ข้อ
ครับ
แล้วก็บ่ผ่านเกณฑ์นี่บ่มีสักข้อเจ้าตีบ่มีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมีอยู่8ข้อนะเจ้า ตีบ่มีข้อมูลเนี่ย
หลังจากนั้นทำการคัดลอกแบบสรุปคุณภาพชีวิตครัวเฮือน ลงในอีกใบด้านขวามือ และลงชื่อเป็นหลักฐาน ทั้งคนให้ข้อมูลและคนจัดเก็บข้อมูล
ผู้รวบจัดเก็บข้อมูลนะเจ้าเนาะ
เสร็จแล้วฉีกตามหอย เพื่อฮื้อไว้กับคนฮื้อข้อมูลได้เก็บไว้ดู
เจ้า ตัวนี้เดี๋ยวน้องจะฉีกไว้ให้ปอลุงเก็บไว้ที่บ้านเลยนะเจ้า เก็บไว้ดูพอเปือนปีหน้าจะได้ก็ขอให้ปอลุงเนี่ยผ่านเกณฑ์จะอีไปตลอดนะเจ้า
อืม
สุดท้ายสอบถามระดับความสุขของคนในครัวเฮือนและหมู่บ้านชุมชนว่ามีระดับความสุขระดับใด
ตอนนั้น ความสุขเนี่ย
หากมีความสุขนักที่สุด เลขระดับความสุขคือเลข10หากมีความสุขน้อย ตัวเลขลดน้อยลงตามลำดับ จนน้อยที่สุดคือเลข1และบ่มีความสุขเลยคือเลข0บางครัวเฮือนฮื้อคะแนนระดับความสุข7หรือ8แต่อาจจะฮื้อความสุขของชุมชนนักกว่าความสุขในครัวเฮือน
มีความสุข ครอบครัวบ่มีเลขเท่าใด
แต่ละครัวเฮือนอาจจะฮื้อระดับความสุขบ่เหมือนกัน
ระหว่าง 1 ถึง 10 อะ
เมื่ออาสาสมัครเก็บข้อมูลครบตามจำนวนแล้ว ก็จะต้องนำส่งต่อฮื้อหัวหน้าส่วนหรือพัฒนากรนำไปฮื้อเทศบาลหรือตำบลทำการบันทึกและประมวลผลเป็นข้อมูลตึงหมดของตำบลต่อไป
ข้อมูลที่ดีนั้นมีหลายอย่าง ทุกคนเอ่ยอ้างคือความถูกต้อง ข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์สอดคล้องพ่อแม่พี่น้องต้องให้ความสำคัญ ต้องให้ข้อมูลตามความเป็นจริง ข้อมูลทุกสิ่งจะช่วยสร้างสรรค์ ให้เห็นปัญหา สารพันที่จะช่วยกันวางแผนแก้ไข คนบันทึกข้อมูลก็สำคัญทุกภาคส่วนช่วยกัน นั้นช่วยได้ ทั้งคนจัดเก็บและท้องถิ่นน้อยใหญ่ มารวมทำให้ข้อมูลของเราดี ทั้งคนจัดเก็บและท้องถิ่นน้อยใหญ่ มาร่วมทำให้ ข้อมูลของเราดี